สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหน่อยกับพี่โทเราอยู่ในรถอะไรคะพี่โท
วิทยากรครับให้ความรู้เกี่ยวกับพิธีไหว้ครูในวันนี้ที่วัดจุฬามณีนะครับ
อืม อืม อ่า
เป็นรถ โอบีครับที่ถ่ายทอดสด
โอบี
ช่องของวัดจุฬามณี อยู่เบื้องหลังวันนี้อยู่เบื้องหลัง
ใช่ใช่ เรามาทำงานกันอยู่นะคะ แต่ว่าอยู่บนรถถ้าไม่เห็นเรา ก็ สักพักหนึ่งจะเห็นตอนนี้ทำงานกันก่อน
ครูครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เป็นต้นพิธีของพิธีไหว้ครูนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้อันนี้ในภาพนะฮะครูวีระชัยมีบ่อทรัพย์นะครับประธานผู้ประกอบพิธีก็เป็น หนึ่งในสิบท่านที่เป็นผู้ประกอบพิธีสายหลวงนะครับได้รับมอบจากอาจารย์อุดมอังสุธรมาเชิญเทพเทวดา ต่างๆนะฮะเดี๋ยวจะเป็นการบรรเลงเพลงเชิญแต่ละแต่ละลำดับเดี๋ยวว่ากันตามลำดับขั้นต่อไป